สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอฟางนะคะ วันนี้แม่หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิป มาให้ไพ่เช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนแล้วก็ มาให้พลังงานของเพื่อนเป็นผู้เล่าเรื่องกันดีกว่า นะคะแม่หมอฟางขอให้ไพ่สำหรับนี้นะคะในการสื่อสาร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆอย่างมากสำหรับการสละเวลาเข้ามารับชมรับฟังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ ให้กำลังใจ Super Thanks แล้วก็ การสมัครสมาชิก การมาดูดวงส่วนตัวในชั่วโมง สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท แล้วก็คำถามอื่นๆมากมาย แล้วก็การมาลงเรียนคอร์สอ่านไพ่กับแม่หมอฟาง ทั้งที่พี่ๆเพื่อนๆครอบครัวที่เข้ากลุ่มและไม่ได้เข้ากลุ่มเลยก็ตาม ดีใจแล้วก็ขอบคุณมาณที่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้ามาก็เข้ามาปรึกษาได้แม่หมอฟางจะเน้นให้คำปรึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณ เส้นทางการตื่นรู้ starseed lightworker การเจอประสบการณ์ชีวิตมาแล้วเส้นทางภารกิจทางจิตวิญญาณ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เชื่อว่าผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้ แน่นอนค่ะ คุณศึกษาในเรื่องของ ภายใน ธรรมชาติภายในตัว ในตน ธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว ไปสัมผัสได้ถึง แล้วก็ให้ความชัดเจนกับ นิยามคำพูดนั้นๆ ที่ตัวเองได้ไปเจอมานะคะ แม่หมอฟางขอเช็คพลังงานเพื่อนๆก่อนนะคะ จากไพ่สำรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ค่ะ มาเช็คพลังงานเพื่อนๆกันค่ะ มาดูกันซิพลังงานตัวตนเป็นอย่างไร เจอเหตุการณ์อะไรอยู่ หรือพลังงาน ต้องการที่จะบอกอะไรฟางคะ The Wheel Wheel of Fortune ช่วงเวลาเปลี่ยน ช่วง ไซเคิลชีวิต รูปแบบการใช้ชีวิตเปลี่ยน มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อือหือ อัศวิน ดาบ อ่ะ อัศวินอีกแล้ว ราชาดาบ The Sun ว้าว หนึ่งดาบ สี่ถ้วย The Magician สองไม้ และ The Fool <laughs> ชัดเจนมากๆ อัศวินไม้อยู่ใต้สำรับ ตอนนี้ค้นพบเส้นทางของตัวเองแล้วค่ะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแม่หมอฟางนะ มันเหมือนสภาวะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานรวมหรือว่าการที่ว่าขัดเกลา ขัดเกลาอะไรที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจมันได้ถูกชำระล้าง ต้องใช้คำพูดนี้เลยนะ มันได้ถูกชำระล้างและเคลียร์ไปด้วยพลังงานแห่งความสุขที่คุณมี พลังงานแห่งการสรรสร้าง พลังงานแห่งการเรียนรู้ และพลังงานแห่งการปลดแอกชีวิตของตัวเอง ต้องบอกได้เลยว่าคุณค้นพบ ความมหัศจรรย์จริงๆ ที่ที่นั้นมีอยู่แล้ว ธรรมชาติทุกๆอย่างที่ ไล่ล้อมอยู่ภายในตัวคุณ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ อ่า เกิดวันพุธได้เนาะ แล้วก็ ธาตุ วันเกิดวันพฤหัสได้ด้วย ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ เนาะ ได้หมดเลยนะคะ ที่จริงแล้ว สิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลย คุณกำลังเล่นแร่แปรธาตุอยู่ คุณกำลังปรับเปลี่ยน vibration ของตัวเองอยู่ บางสถานการณ์เข้ามาอย่างฉุนเฉียว เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ ว่าสิ่งต่างๆมาสอนอะไรคุณ ให้แง่คิดอะไรคุณ ท้ายที่สุดแล้วคุณเรียนรู้และเข้าใจเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุทันที คือไม่สามารถไปเปลี่ยนใครได้ และก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเรา สิ่งที่จะเปลี่ยนได้เลยก็คือ mindset เรา ความคิดเรา การกระทำคำพูดของเราเอง ที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นๆ เหตุการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คนในครอบครัว กัลยาณมิตร เพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็ตามที่เข้ามา ในชีวิตคุณณตอนนี้ คุณรู้แค่ว่าทุกๆอย่างมันต้องวาง และเบาที่สุดเพื่อที่ให้คุณไปโลดแล่นในเส้นทางของตัวคุณ นี่คือพลังงานของเพื่อนๆ ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อ นะคะ อ่ะ มา แล้วตื่นเต้นนะ กับคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านถูกการ กระเทาะ ในช่วงนี้นะ ที่จริงมันก็กระเทาะมาเรื่อยอะ แต่เหมือนช่วงนี้จะยิ่งยิ่งรู้สึกยิ่งละเอียดขึ้น ด้วยพลังงานมวลรวม ดาวย้าย อ่า พระจันทร์อีก หลายๆอย่างที่มันเข้ามาในเวลาเดียวกัน มันเลยแบบว่ามา มาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเรา ความรู้สึกเราไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆ เพราะว่าทุกสรรพสิ่งอ่ะมันคือหนึ่งเดียวกัน ไม่แปลกที่ม่านพางบางตา แล้วก็ ทุกๆอย่างมันจะบางลงเพื่อให้เราได้ไปสัมผัสและก็รับรู้กับสิ่งนั้นอ่ะ ได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือตัวคุณ ไม่แปลก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณกำลังจะได้เติบโตจากการเรียนรู้ประสบการณ์ครั้งนี้ ไม่ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันเป็นปมเก่าในอดีต มันเป็นสิ่งที่คุณยังไม่ได้ก้าวออกมาเผชิญ มันเป็นสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดในชีวิต หรือว่ามันเป็นอะไรก็ตามในรูปแบบเดิมๆอะ สังเกตไหมว่ามันเกิดขึ้นมาบ่อยและถี่ขึ้นในช่วงนี้ แต่ขอให้สังเกตขึ้นไปอีกนิดนึงว่า คุณรับมือยังไงกับสถานการณ์นั้น แล้วคุณวางใจได้ไหม คุณปล่อยวางได้ไหม คุณมองเห็นไหมว่าเขามาสะท้อนความเป็นเรา แล้วคุณมองเห็นไหมว่า สิ่งเหล่านั้นมาทำให้คุณรู้ว่าตัวคุณเก่งแค่ไหนกับการที่เราเจอเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เรากลับผ่านได้เสมอ ลองกลับไปดูตัวเอง ถ้ามันไม่ใช่ มันแปลว่าสิ่งนี้เข้ามาเพื่อทำให้คุณรู้ตัวตนของตัวคุณเองให้ได้มากที่สุด มันอาจจะเป็นเพราะว่าบางจังหวะเวลาเราหลงลืม แล้วเรามัวส่งจิตออกนอก เราหลงลืมความรู้สึกของตัวเราเอง เราหลงลืมว่าตัวเรายังยืนอยู่ตรงนี้ ยังนั่งอยู่ตรงนี้ เวลาจิตนึกคิดมากๆ สักพักก็จะเหนื่อย พอเหนื่อยก็หมดแรงเป็นสี่ถ้วย พอสี่ถ้วยปุ๊บก็มองอะไรไม่เห็นแล้ว ท้ายที่สุดคือต้องชัดเจนแล้วก็ออกมาให้ได้ จากการเรียนรู้สภาวะนั้นๆ มันมาแล้วมันก็ไป ไม่มีอะไรจีรัง เช่นเดียวกับกายภาพและจิตวิญญาณของเรา จิตนึกคิดจิตเกิดดับนะคะ จิตวิญญาณเป็นนิรันดร์ โอเค เกินยาวเลยอะวันนี้ อ่ะ แล้วมาดูกันว่า ครูครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าไพ่เนี่ย Higher Self อะต้องการที่จะไกด์อะไรให้กับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้คะ อืม กลับสู่ภายในค่ะ กลับสู่สิ่งปลูกสร้างที่มันอยู่ภายในของตัวคุณ กลับสู่ธรรมชาติภายในตัวเรา เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกได้ แต่เราสามารถกลับมาฟื้นฟูดวงจิตดวงใจของเราอะให้มัน เปล่งประกายให้ได้มากที่สุด ให้เป็น The Sun ให้เป็น The Fool อะ นั่นมันคือพลังงานของคุณอะ คุณคือที่หนึ่ง คุณมีคนเดียว คุณเกิดมาเนี่ย คุณมีคนเดียว บทละครบทเนี้ย คุณจะให้ใครเป็นตัวหลัก ในเรื่องของคุณน่ะ คุณเป็นผู้กำกับการแสดง คุณจะลงไปเล่นก็ย่อมได้ แต่คุณจะเล่นบทไหนล่ะ บททุกข์เนี่ย คุณจะเล่นนานสักเท่าไหร่ มันอยู่ที่ตัวคุณเลย ทุกๆอย่างล้อของกฎของจักรวาลหมดนะคะ คุณรู้สึกยังไง คุณ รู้สึกว่าตัวเองพร้อมกับพลังงานนั้น พลังงานนั้นจะเข้ามาหาคุณ นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณไม่ได้สัมผัสได้ถึงสิ่งสิ่งนั้นว่าคุณคู่ควร คุณก็จะยังไม่ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกและสัมผัสได้เลยว่าฉันคู่ควร ผมคู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้ คุณก็จะได้รับ ความรู้สึกดีๆ ความปิติยินดี การใช้ชีวิต ไลฟ์สไตล์ สุขภาพ คุณสามารถดึงดูดได้หมด แล้วทุกๆอย่างมันจะ เพิ่มเติมไปอีกเลเวลหนึ่ง ไปอีกบทเรียนหนึ่ง ไปอีกการเรียนรู้หนึ่ง นะคะ การเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ แม่หมอฟางจะพูดเลยว่ามันไม่จบ มันไม่มีวันแล้วสิ้น แล้วเสร็จ มันมีแต่การเรียนรู้แล้วก็ต่อยอด เปลี่ยนกายภาพแล้วก็ลงมาเล่นใหม่ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอด อยู่ที่ว่าณปัจจุบันคุณจะทำความเข้าใจได้มากน้อยเพียงใด แล้วคุณจะวางใจได้มากเพียงใด เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตได้อย่างโฟลว์ แล้วก็ลื่นไหล ช่วงนี้สัมผัสได้ถึงความเข้มข้นของการเรียนรู้และการใช้ชีวิตมากๆ ในทุกๆด้าน เลยนะคะ เจ็ดไม้ อ่า เด็กถือถ้วย วันนี้นึกถึงตอนที่ตัวเองกำลังเปลี่ยนน้ำพระ อ่า ราชินีถ้วยนะคะ Death and Rebirth ก็ขึ้น The Sun มาอีก เพราะนี่คือ energy ของคุณ ความสดใส ความประภัสสรมันคือตัวคุณ และนี่นี่แหละที่จะมาบอกคุณว่า เป็นยังไง ปล่อยวางนะ อะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ปล่อยวางนะ อยู่ที่เราเลยว่าจะเริ่มในการ มีมุมมองกับสิ่งสิ่งนั้นยังไง นะคะ อะไรที่มันยังลึกอยู่ในใจก็ขอให้มันได้คลายออกมา คลี่คลายออกมาเพื่อที่คุณจะเป็นไง ก้าวต่อไปได้อย่างเฉิดฉาย ไปข้างหน้า <laughs> The High Priestess ใต้สำรับยังเป็นสีถ้วย ว่าคุณได้รับบทเรียนราคาแพง จากการที่คุณกักขังอารมณ์ความรู้สึกครั้งนี้ไว้ คุณกำลังได้เจียระไนเป็นเพชรเม็ดงาม คุณคือเพชรเม็ดงามค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เขากำลังขัดเกลาช่วงเวลาของการลอกคราบ แม่หมอฟางพูดตั้งแต่ธันวา ปีนี้เป็นปีแห่งการลอกคราบ คุณจะใสสะอาดเป็นผ้าขาวให้ในแบบที่เป็นตัวคุณอะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอด เราเองเช่นกัน เราคือมนุษย์ฟองน้ำใช่ไหม มันต้องมีบ้างอะ เรายังใช้ชีวิตปกติ มีบ้างที่เราไปซับมา ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้อะไรเอ่ย สิ่งต่างๆ เอ่ยที่เราไปเรียนรู้มา ผลสุดท้ายเราก็ต้องบีบน้ำออก เพื่อให้เราเบา แล้วเราก็ไปซับ เปรียบเสมือนภาชนะ ที่พร้อมได้รับองค์ความรู้อยู่ตลอดเวลา มันก็ต้องมีการ ถ่ายเทองค์ความรู้ แต่คราวเนี้ยภาชนะอันเนี้ย มันยังเปื้อนอยู่ไง เพราะว่ามันมีประสบการณ์ที่หล่อหลอมการเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก จนโต ตั้งแต่บรรพบุรุษ ตั้งแต่จิตแบบ เจอมากี่ภพมันฝังลึกในใจ ค่อยๆ ค่อยๆ แล้ววางใจ นั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆ วางใจในรูปแบบแผนของการใช้ชีวิต และค่อยๆเรียนรู้มัน มันเพื่อที่ตัวเองจะได้เติบใหญ่ ฟังสัญชาตญาณที่มันมาจากภายในของตัวคุณ มันมาตั้งแต่ต้นกำเนิดอะ ของคุณอะ ช่วงเวลาที่คุณจะได้ก้าวกระโดดอะ คุณจะต้องย่อตัวเพื่อที่จะได้กระโดด มันเป็นเรื่องอย่างนี้ คุณจะถอยหลังสองก้าวเสมอ เพื่อที่คุณจะได้ก้าวไปอีกสามสี่ห้าก้าว นี่นี่แหละ คือตัวคุณและพลังงานของคุณในวันนี้ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณคู่ควรกับความสุข อยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณ คุณจะเป็นผู้สร้างผู้ทำลายล้างหรือผู้ปกป้องอยู่ที่ตัวคุณ สร้างสรรค์สิ่งดีงาม ทำลายล้างอัตตา ปกป้องสิ่งสวยงาม ปกป้องพลังงาน นั่นอยู่ที่ตัวคุณ ตัวเพื่อนๆเลย ในวันนี้นะคะ เหมือนดุเลยอะ ไม่ได้ดุนะ แต่ดูจริงจังมากกว่า เป็นห่วง ตัวแม่หมอเองด้วย หลายๆอย่างเลยนะ ที่สัมผัสได้เลย คุณกำลังจะเข้าสู่การลอกคราบอีกครั้งและอีกครั้ง มันจะเป็นแบบนี้เสมอไป เพียงทำความเข้าใจว่า โลกใบนี้มันหมุนเปลี่ยน ตัวเราเช่นกัน โลกภายในกับโลกภายนอกลอกผสานกัน ถูกต้องไหมคะ ในระหว่างทางที่เรา มันมากระทบทางสภาวะจิตใจ แปลว่ากายภาพภายนอกมันกำลังจะเปลี่ยน ถ้าคุณ balance สิ่งที่อยู่ภายในได้ ก็คือความคิด mindset การกระทำที่กระทำออกมาได้ มันจะเป็นไปในทิศทางในรูปแบบอีกเวลหนึ่งเลยนะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก ขอให้คุณดึง ความรู้สึกปิติยินดี ไร้เงื่อนไขให้ได้กับทุกๆสิ่ง คุณสามารถมี mindset ได้ไหม กับการที่มองตัวคุณเองอะในรูปแบบที่แตกต่างกันไป คุณให้อภัยตัวเองได้ไหม กับความรู้สึกและความเสียใจที่ผ่านมา การเรื่องราวในอดีต และผู้คนที่ทำร้ายคุณ คุณทำได้ไหม ต้องกลับไปถามที่ตัวคุณเองก่อน มันอาจจะไม่ได้ในแป๊บแป๊บเดียว แต่ให้คุณทำความเข้าใจว่า เออ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณรู้สึกและสัมผัสอะไรได้ การที่เรารู้ตัวเราได้มากที่สุดนี่แหละ มันคือชัยชนะครั้งสำคัญในชีวิต บาง บางคนบางท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองรู้สึกอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องไปทิศทางใด ไม่รู้ การที่ไม่รู้มันมีตัวรู้อยู่นะ คุณรู้ว่าคุณไม่รู้ ถูกต้องไหม แต่การที่คุณรู้ว่าคุณไม่รู้ แปลว่าคุณต้องค้นหาคำตอบ แล้วคำตอบมันอยู่ภายใน คุณจะต้องเข้าไปภายใน กลับมาทำสมาธิ กลับมาเข้า กลับมาปฏิบัติ กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมามีเวลาให้ตัวเองสักครั้ง ไพ่ทุกไพ่นะ หลับตาหมดเกือบหมดเลย เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้คุณเข้าไปสู่จิตวิญญาณภายใน จิตวิญญาณของเพื่อนต้องการได้เป็นอิสระ มันเหมือนร่างกายคุณได้รับการใช้งานเยอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานหนัก หรือสภาวะรอบนอก พลังงานมวลรวม พักผ่อนน้อย ทานอาหาร มันมีผลหมด มันกลายเป็นว่าข้างในอ่ะ เขาบอก เขาเหมือนอยากบอกคุณว่า พักบ้างนะ พักบ้างนะ มันมีสิ่งสวยงามมากมายเลย ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้เติบโต ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เพราะคุณจะก้าวไปสู่ความเป็นแสง เป็นไลท์ เป็นความสุขที่ไม่มีอันที่สิ้นสุดในจักรวาลนี้ นั่นคือตัวคุณค่ะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยก็คือ ให้คุณมองให้เห็นให้ชัด คุณรู้สึกอะไร คุณสัมผัสอะไรได้ คุณอยากทำอะไร เขาทำให้เราโกรธ เราโกรธแล้วเราตอบโต้ยังไง เราจัดการยังไงกับอารมณ์นั้นๆ กลับมาถามตัวเรา ใจเรา ความรู้สึกเรา แล้วคุณจะรู้เลยว่า ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันเป็นไฟที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป คุณจะต้อง transform ตัวเอง ลงลึกลอกคราบ อะไรที่มันไม่ชัดเจนมันจะได้เอาออกมา ทำให้สว่างมากยิ่งขึ้น อะไรที่หม่นหมอง เปื้อนเปื้อนอยู่ในตัวคุณ มันจะได้รับการชำระล้าง เราเพียงทำความเข้าใจว่าส่วนลึกในใจเราอะมันมีอะไร ลึกสุดในในความรู้สึกเราในความคิดเราคืออะไร อะไรที่ฝังลึกในความคิดเรา อะไรที่ฝังลึกในความรู้สึกเรา นำมันออกมา ช่วงเวลานี้คือการนำออกมาชำระล้าง แล้วก็เจียระไนเพื่อให้คุณ คุณคือเพชรเม็ดงาม ขอให้รู้ไว้ เพราะว่าการที่คุณเป็นเพชรเม็ดงาม เพชรเนี่ย จะส่องแสงสกาวภายในที่สุดนะคะ แล้วมาดูกันว่าไพ่อยากจะไกด์อะไรให้กับเพื่อนๆอีกคะ ไพ่ในที่นี้สัมผัสได้ถึง Higher Self นะคะ Higher Self จิตวิญญาณภายในคุรุกวาจานำทางหรือทีม support ของคุณก็ได้นะคะ ที่เขาอยากจะมาสื่อสารในวันนี้นะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆอีกคะ ยังเป็นสองไม้ <coughs> ขออภัยค่ะ เจ็ดดาบ อืม เด็กถือไม้ ว้าว เห็นไหม ลงลึกเข้าถึงรากอย่างถึง ในท้ายที่สุด หนึ่งหนึ่ง สองสอง ต้อง ต้องใช้คำพูดไหน ต้องใช้คำพูดไหน แม่หมอฟางตื่นเต้นนะ กับพลังงานของเพื่อน คุณกำลังได้รับการอัปเกรดเนาะ เหมือนโทรศัพท์ได้รับการอัพเครื่องอะค่ะ เห็นไหม เครื่องมันรองรับไม่ไหวอะ มันก็ต้องมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงเป็นเรื่องปกตินะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลย คุณจะได้ก้าวไปข้างหน้า คุณจะได้ก้าวไป ไม่มีอะไรที่จะสามารถมาปกปิดความเป็นคุณได้เลย แล้วก็สิ่งที่คุณเป็น คุณไม่จำเป็นจะต้องไปสืบค้นขอหาเสาะหาว่าท้ายที่สุดแล้วคุณต้องการอะไร คุณเพียงกลับเข้ามาถามภายใน ถ้าคุณรู้สึกว่าคำถามคำตอบภายในมันยังไม่ดังชัด ให้คุณพูดออกมา เพื่อให้จักรวาลเนี่ยได้ยิน แล้วเดี๋ยวฟังดีๆ จักรวาลเขาจะบอกคุณมาเองว่า ทางที่คุณจะต้องเดินไปคือทางไหน มันไม่มีถูกไม่มีผิด มันมีแต่การเรียนรู้สำหรับแม่หมอฟาง เส้นทางที่จะเดินไปสุดแล้วแต่คุณจะเลือกเดิน สุดแล้วที่คุณจะ ก้าวไป แล้วความสำเร็จในชีวิตของคุณ มันอยู่ที่คุณลงมือทำ ตัดสินใจลงมือทำเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นคุณในท้ายที่สุด ก้าวไปสู่ คิงเหรียญ แต่คุณจะต้องผ่าน คิงดาบ การกรองด้วยปัญญาญาณ ให้ใจได้สัมผัส คุณต้องกลับมาทำสมาธิ ไม่รู้นะว่า คุณเป็นใคร รู้แค่ว่าคุณเป็นคนปฏิบัติ แล้วก็ผ่านการรู้เนื้อรู้ตัวมา ตลอดเวลา แต่ในช่วงนี้น่าจะมีการเข่ง เข่งขึ้นมาอีก อีก อีก อีกนิดนึงเนาะ มันเป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ สำหรับแม่หมอฟางนะ แล้วเดี๋ยวเมษา อีกระลอกหนึ่ง พฤษภาฟ้าใหม่ สิงหาแปดแปดแปด กันยาเริ่ม นิ่งว้าวุ่นแหละ ตุลาเปลี่ยนแปลง เวลามันเร็ว เห็นไหมคะ แต่มันก็ ท้ายที่สุดก็ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆ ทุกๆท่านเช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่ได้มีความชัดเจนอะไร จงสร้างความชัดเจนให้เกิดขึ้นในจินตภาพ แล้วสร้างออกมาให้เป็นรูปธรรม จับต้องได้ การที่เราเรียนรู้เรื่องพลังงาน แค่เราคิดอะ มันก็ใช้พลังงานแล้ว บางคนบางท่านความคิด คิดจนเป็นรูปแบบแผนอะ เดี๋ยวคุณก็จะได้ทำออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆ เขาถึงให้บอกว่าระวังความคิด คุณคิดว่าคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง คุณก็จะเป็นคนที่มั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง คุณจะเป็นในแบบที่คุณคิดแล้วคุณรู้สึก เพราะคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับ นั่นนั่นแหละค่ะ คุณที่ใช้กฎของจักรวาลได้อย่างสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะเราเชื่อ ลงลึกถึงจิตใต้สำนึก ว่าเรานั้นคู่ควร นะคะ ขอให้คุณให้เวลาสักพัก หลังจากฟังคลิปนี้ก็ได้ หรือหลังจากที่ตัวเองกำลังจะนอนก็ได้ หรือตอนตื่นตื่นนอนก็ได้ สูดหายใจเข้าลึกๆ เสียงเรียกร้องภายในมีคำตอบ การทำงาน ในการใช้ชีวิต ถ้าคุณเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ ก็จงฟังเสียงภายใน แล้วปล่อยวางให้ทุกๆอย่างมันเป็นไปโดยธรรมชาติ มองให้เห็นสิ่งสวยงามรอบข้าง มองให้เห็นสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณทำ คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีโทรศัพท์มือถือที่ได้ฟัง ขอบคุณค่าอินเทอร์เน็ต ขอบคุณสิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบกายนะคะ แล้วก็ มองไปข้างหน้า มองให้เห็นโอกาสที่มันเข้ามาในครั้งนี้ มองให้เห็น อะไรที่มันยังหลงเหลืออยู่ในใจเราไหม หรือเข้ามาเพียงบอกว่าเราผ่านแล้วนะ เราไม่ได้รู้สึก โกรธกุ้ม อะไรขนาดนั้น เราไม่ได้รู้สึก ตายด้าน มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึก หมด อยู่ที่ว่าคุณจะจัดการกับความรู้สึก นั้นๆได้อย่างไร นะคะ ประมาณนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณคือเพชรเม็ดงาม แล้วคุณจะได้ส่องแสงสว่างต่อไป เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะก้าวไป คือตัวตนที่ผ่องใสประภัสสร คือตัวตนที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเอง ไม่มีวันที่สิ้นสุด และคนที่มีความสุขที่จะได้อยู่บนโลกใบนี้ และได้ทำในสิ่งที่จิตวิญญาณภายใน พึงจะลงมาทำ นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ กับเส้นทางและก็การใช้ชีวิต เชื่อว่าเจ้าของคลิปคุณจะได้ได้ได้ ได้ไกด์จากแม่หมอฟางไปอีกเวลหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆฟังเข้าใจนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ฟังจนมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็แม่หมอสอนอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ในคอร์ส สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วก็พอคอร์สอ่านไพ่พื้นฐานเนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แล้วก็ เชื่อว่าคุณเองเป็นคนที่ไม่ธรรมดา มากๆ ตาได้ยิน ตาได้ยินนะ ตาได้เห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นสัมผัส นะคะ ความไวของจิตคุณไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ